ตามปกติของพรานที่ล่าสัตว์ทั่วๆไปแล้วก็คือล่าเพื่อการยังชีพ หรือไม่ก็ล่าเพื่อการค้าบ้างเป็นบางครั้งบางคราว ที่สมัยก่อนยังไม่ค่อยเป็นที่นิยมนัก เพราะว่าผู้ที่ต้องการสัตว์ส่วนใหญ่ก็จะพากันเข้าไปล่าด้วยตัวเองเสียมากกว่า หรือไม่ก็จะมีพรานท้องถิ่นเป็นผู้นำทางให้ เพื่อจะได้เข้าไปถูกที่บริเวณแหล่งหากินของสัตว์ที่ต้องการจะล่า จะได้ไม่เสียเวลามากนัก แต่ก็ไม่ได้หวังที่จะให้พรานที่ไปด้วยล่าสัตว์ให้แต่อย่างใด เพราะว่าอาวุธของคนพวกนั้นทันสมัยมากกว่า โดยที่พรานในสมัยก่อนมีเพียงแค่ปืนแก๊ปธรรมดาธรรมดาเท่านั้นค่าจ้างก็ได้ไม่ได้มากมายอะไรนัก แต่ก็ยังดีกว่าจะมารอให้มีคนมาขอให้ล่า ซึ่งก็ไม่ค่อยจะมีมาบ่อยๆมากนัก ก็เลยมีพรานที่อยู่ในท้องถิ่นนั้นๆรับงานแบบนี้กันอยู่หลายราย อย่างเช่นตะพุทธพรานวัย50 กว่าๆก็เคยพาคนเมืองเข้าไปล่าสัตว์หรือว่าเดินป่ามาแล้วหลายครั้ง แต่เมื่อครั้งล่าสุดมีคนเมืองเข้ามาในหมู่บ้านมีข่าวว่าจะหาพรานนำทางเข้าไปล่าเสือ ซึ่งพรานในท้องถิ่นที่มีอยู่ในเวลานั้นไม่ค่อยมีใครอยากจะยุ่งกับเสือมากนัก เพราะว่าการล่าเสือนั้นมันมีอันตรายมาก เหมือนกับว่าจะต้องเอาชีวิตเข้าไปเสี่ยง 50-50 กันเลยทีเดียว ไม่มีความจำเป็นที่จะต้องไปเสี่ยงขนาดนั้น แถมแหล่งหากินของเสือยังต้องเดินเข้าไปในป่าลึกมาก ซึ่งพรานจะไม่ชำนาญและไม่ค่อยพากันเข้าไป สัตว์ยังมีอยู่อย่างมากมายตามผืนป่าด้านนอกที่จะให้ล่า หาความต้องการก็เลยไม่มีใครรับงานนี้แม้แต่คนเดียวตาพุธแกก็เลยขอรับงานนี้เองเพราะคงมีเพียงแค่แกเท่านั้นที่เคยล่าเสือมาแล้ว แม้ว่าครั้งนั้นจะไม่ได้ตั้งใจแต่ก็พอจะมีความรู้เรื่องเสือมามากพอสมควร ครั้งนี้ก็เลยได้ค่าจ้างมากกว่าปกติที่เคยรับมา เมื่อตกลงนัดแนะวางแผนกันเรียบร้อยแล้ว ถึงวันที่นัดหมายก็มีคนเมืองขับรถเข้ามาในหมู่บ้าน รวมทั้งคนที่มาตกลงกันไว้ก่อนหน้านั้นแล้วอีก2คน รวมเป็น5คนพอดี ท่าทางคงจะเคยล่าสัตว์ป่ากันมาทั้งนั้น ทั้งหมดสะพายสัมภาระของใครของมันเดินตามตะพุดเข้าป่าโดยทันทีไม่ต้องพูดจาอะไรกันมากมายนัก เพราะได้บอกให้กลับไปพูดคุยกันให้เข้าใจแล้วก่อนที่จะเข้าป่ากันจริงๆ จะได้ไม่เสียเวลา ใช้เวลาเดินเท้าอยู่1วันเต็มๆจึงได้พักอาศัยอยู่กลางทางไม่ลึกมากนัก เพราะว่าคนเมืองจะเดินช้ามากกว่าเพราะว่าอาจจะเมื่อยล้าไปบ้าง ซึ่งก็เป็นเรื่องปกติของการค้างคืนในป่า ก็เป็นการพักบนนั่งห้างที่ทุกคนต้องระวังเรื่องความปลอดภัยเป็นหลัก ตามที่ตาพุธได้สั่งเอาไว้ก่อนแล้ว รุ่งเช้าก็ได้ออกเดินทางมุ่งหน้าเข้าป่าลึกไป ระหว่างทางต้องระมัดระวังตัวกันตลอดเวลา เพราะอาจจะเจอกับเสือเข้าก่อนก็ได้ไม่มีใครรู้ ใช่ว่ามันจะไปดักอยู่ตามแหล่งหากินของเหยื่อเพียงอย่างเดียว ก็เลยทำให้ช้าลงไปอีก แล้วยิ่งเป็นการเดินลัดเลาะชายเขาไปด้วย เลยลำบากหน่อย ลำพังตัวตาพุธเองถ้ามาคนเดียวคงจะว่องไวมาก แต่เมื่อมาหลายคนเสี่ยงการเคลื่อนไหวก็เพิ่มมากขึ้น อาจจะกลายเป็นจุดเสี่ยงที่อาจจะล่อให้เสือเข้ามาจู่โจมตายกันหมดแต่เหตุการณ์ก็ผ่านไปด้วยดี2 วันเต็มๆก็เข้าไปถึงโป่งใหม่ที่พบเข้าพอดียังเป็นโป่งที่ไม่ใหญ่มากนักรอยเท้าของสัตว์ที่มาหากินโป่งเต็มไปหมดนี่คงเป็นแหล่งที่เสือต้องรู้ว่ามีเหยื่ออยู่โดยที่ไม่ต้องคิดอะไรมากและไม่ต้องบอกอะไรกันอีกด้วยประสบการณ์และก่อนที่จะค่ำลงทุกคนช่วยกันหาไม้ปีนขึ้นไปมัดห้างอยู่2ห้างตาพุธนั้นแกยังแยกออกมามัดห้างอยู่คนเดียวห่างๆเพราะว่าคนพวกนั้นไม่ต้องการให้ช่วยอยู่แล้วอาหารการกินที่ห่อมาก็กินใครกินมันตาพุธแกก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรเนื้อแห้งใส่ปากเคี้ยวแก้หิวมื้อละ 2-3 ชิ้นก็อยู่ได้แล้วขอให้มีน้ำกินก็พอใกล้ๆบริเวณนั้นยังมีน้ำไหลหยดย้อยลงมาจากซอกหินที่ไหลลงมาจากเขาด้านบนพอให้พากันไปกรอกไว้กินได้อีกกระบอกน้ำของตาพุธนั้นแกเป็นกระบอกไม้ไผ่ที่เก็บน้ำได้เกือบ2 ลิตรแต่คนพวกนั้นเป็นอุปกรณ์เก็บน้ำแบบทหารไม่รู้ว่าใส่น้ำได้ถึงลิตรหรือเปล่าก่อนจะค่ำก็เห็นพากันลงไปกรอกน้ำใหม่อีกตกค่ำคืนนั้นก็เห็นสัตว์ลงมากินโป่งกันอย่างมากมายหลายชนิดโป่งใหม่ๆแบบนี้เป็นที่น่าเข้ามานั่งห้างดักยิงสัตว์มากที่สุดแต่คนเมือง5 คนไม่มีทีท่าว่าจะยิงสัตว์พวกนั้นที่มาตั้งใจว่าจะล่าเสือเพียงอย่างเดียวไม่รู้ว่าจะเอาไปทำอะไรจากค่ำคืนไปจนถึงสว่างของอีกวันก็ยังไม่มีวี่แววของเสือจะลงมาที่โป่งแต่ก็ไม่เห็นว่าจะมีใครหงุดหงิดอารมณ์เสียท่าทางเป็นมืออาชีพกันทุกคนเชื่อมั่นการนำทางของตาพุธและเห็นสภาพสถานที่จริงด้วยตาของตนเองก็คิดว่ายังไงต้องเจอเสือแน่นอนช่วงกลางวันก็พักผ่อนอยู่บนนั่งห้างตาพุธเองก็เช่นกันเพราะไม่รู้ว่าจะทำอะไรระหว่างที่เงียบอยู่นานนั้นก็ได้ยินเสียงพูดคุยของคนทั้ง5 คนด้วยแต่ไม่ได้สนใจจะลืมตาขึ้นมาดูตนเองไม่มีหน้าที่ไปยุ่งเกี่ยวและจนเผลอเคลิ้มหลับไปมารู้สึกตัวเอาอีกทีก็ตอนที่มีเสียงพูดคุยของคนพวกนั้นดังขึ้นมากกว่าเก่าเมื่อลืมตามองไปก็เห็นว่าบนนั่งห้างนั้นมีคนพวกนั้นเหลืออยู่บนนั่งห้างเพียงแค่3 คนเท่านั้นอีกห้าง1 คนและอีกห้าง2 คนมองลงไปที่ที่พากันไปกรอกน้ำก็ไม่เห็นได้ยินเสียงพูดคุยกันดังว่าไปไหนกันทำไมถึงไปนานมากแล้วไม่กลับมาสักทีนี่ก็บ่ายมากแล้วด้วยตาพุธก็เลยลองถามว่าใครไปไหนจึงได้รู้ว่ามีพรานเข้ามาบอกว่าเจอร่องรอยเท้าของเสือเมื่อช่วงเที่ยงอยู่ทางป่าด้านในให้ลองเข้าไปดูกันไม่รู้ว่าพรานคนนั้นมาจากไหนแต่เพื่อน2 คนขอให้พาไปดูหน่อยแล้วก็ได้พากันลงจากนั่งห้างไปไม่มีใครทักท้วงใครเพราะเห็นว่าเป็นช่วงกลางวันจนป่านนี้แล้วก็ยังไม่กลับมาได้ฟังแล้วตาพุธแกก็เพียงแค่บอกให้ทั้ง3 คนที่เหลืออยู่นั่งอยู่เฉยๆเพราะเกรงว่าอาจจะตกใจเพราะแกสงสัยอะไรบางอย่างป่าบริเวณนี้ไม่มีใครเข้ามาล่าสัตว์เพียงคนเดียวได้เพราะชาวบ้านใกล้เคียงต่างก็รู้กันดีว่ามีเสือแกปีนลงไปแล้วขึ้นไปบนนั่งห้างของคนที่อยู่คนเดียวเป็นคนที่มาพูดคุยตกลงกันเมื่อวานก่อนที่จะเข้าป่าส่วนอีกคนนั้นไปกับเพื่อนและสั่งให้บอกเพื่อนอีก2 คนที่อยู่คนละห้างห้ามลงไปจากห้างเด็ดขาดไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นแล้วไม่ต้องถามอะไรอีกทั้งสิ้นจนความมืดเริ่มปกคลุมอีกครั้งก็ไม่มีใครกลับมาดูสีหน้าของทุกคนนั้นเป็นห่วงมากจากที่ดูเป็นมืออาชีพกลับแปลเปลี่ยนไป ผ่านไปเกือบครึ่งคืนก็ไม่มีสัตว์ลงมากินโป่งเหมือนอย่างเมื่อคืนวาน เสียงจิ้งหรีดแมลงหายจ้อยไปหมดจนป่าทั้งป่านั้นเงียบสนิทเลยเที่ยงคืนไปหน่อยทั้งหมดก็ได้ยินเสียงฝีเท้าดังแว่วๆเข้ามาและดังใกล้เข้ามาเรื่อยๆตาพุธส่งสัญญาณให้จำคำที่บอกเอาไว้ว่าอยู่เฉยๆเท่านั้นจนเจ้าของเสียงฝีเท้านั้นโผล่เข้ามาใกล้สองคนที่อยู่อีกห้างก็ร้องถามออกไปทันทีที่เห็นเอาเฮ้ยไอ้ทีบทำไมกลับมาเอาป่านนี้วะแล้วไอ้สิทธิ์ล่ะตาพุธแกเอามือตบไหล่คนที่อยู่ด้วยกันให้อยู่เฉยๆปล่อยให้สองคนบนนั่งห้างกับอีกคนที่อยู่ด้านล่างคุยกันไปก่อนจนแกแน่ใจอะไรบางอย่างจึงได้ยกปืนแก๊ปของแกเองขึ้นสับไกโป้งเม็ดตะกั่วพุ่งเข้าไปที่ร่างของคนที่อยู่ด้านล่างเซถลาล้มก่อนที่จะลุกพรวดพราดวิ่งหนีไปอย่างรวดเร็วแบบไม่ทันตั้งตัวสามคนถึงกับร้องลั่นด้วยความตกใจไม่คิดว่าตาพุธจะยิงเพื่อนของตนเองเข้าจนมีเสียงต่อว่าดังลั่นไปหมดสองคนปีนลงจากนั่งห้างแล้วก็วิ่งตามไปเพื่อจะช่วยเพื่อนแต่คนที่อยู่กับตาพุธแกเตือนสติเอาไว้ก่อนจะเชื่อหรือไม่เชื่อแกเดี๋ยวก็รู้กันแล้วก็พากันปีนลงจากนั่งห้างวิ่งตามสองคนนั้นไปสักพักแต่ก็ยังหาตัวไม่เห็นกลับมีเสียงร้องดังขึ้นมาเป็นเสียงร้องด้วยความตกใจกับอีกเสียงร้องลั่นด้วยความเจ็บปวดตาพุธกับอีกคนตามไปทางที่มีคนนั้นวิ่งสวนกลับมานั่นก็คือหนึ่งในสองคนนั้นที่วิ่งแหกปากร้องลั่นกลับไปทางนั่งห้างจนตาพุธขอปืนกับคนที่มาด้วยกันและสั่งว่าไม่ต้องตกใจอะไรทั้งสิ้นย่องเข้าไปอย่างเงียบกริบทั้งเสียงที่ดังกอกแกกกอกแกกที่ดังอยู่ด้านหน้าก็เจอเข้ากับเสือลายพลาดกรหรือเสือสมิงนั่นเองที่ปลอมตัวมาหลอกล่อเหยื่อและมันกำลังกัดฉีกกินเนื้อหนังของเหยื่ออยู่ก็สับไกปืนยิงเข้าไปที่หัวของมันทันทีกระสุนปืนลูกซองขนาดของแรงปะทะพุ่งเข้ากลางหัวระเบิดออกใต้คางเป็นรูโหว่ขณะที่มันกำลังก้มลงจนฟุบลงคาที่จากบาดแผลนั้นไม่มีทางที่มันจะรอดตายไปได้เลือดสดๆส่งกลิ่นคลาวคะคุ้งไปทั่วบริเวณทั้งคนและเสือหันมาทางคนที่ไปด้วยกันยังยืนตัวแข็งทื่ออยู่ก็เลยต้องดึงมือกลับมาที่นั่งห้างถึงได้สติกลับคืนมาอีกครั้งตาพุธแกได้สั่งเอาไว้เป็นมั่นเป็นเหมาะแล้วเมื่อก่อนเข้าป่าทั้งเรื่องที่ห้ามลงจากห้างหรือว่าแม้แต่คนแปลกหน้าสุดท้ายก็เลยเห็นทั้งคู่ที่รอดตายมาได้นั่งปลอบใจกันเองอยู่อีกห้างส่วนแกนั้นนั่งอยู่อีกห้างโดยที่ไม่ได้พูดไม่ได้จาอะไรกันอีกจนรุ่งสางหลังจากที่ไม่ได้หลับไม่ได้นอนกันทั้งคืนก็พากันออกเดินสำรวจไปจนทั่วจนพบเข้ากับร่างของเพื่อนครบทั้งสามร่างที่สภาพนั้นตกเป็นเหยื่อของเสือสมิงทั้งหมดคนที่เห็นเพื่อนเปลี่ยนไปเป็นเสือสมิงนั้นถึงกับออกปากว่าเข็ดไปจนตายเคยได้ยินเรื่องของเสือสมิงมาบ้างแต่ก็ไม่เคยเชื่อว่าจะมีจริงจนมาพบเจอเข้ากับตัวเองซึ่งทั้งสามคนที่ตายเพราะว่าไม่เชื่อคำเตือนของตาพุธไม่ใช่ว่าจำคำเตือนไม่ได้